ตำรวจไม่ตามเลย บอกตำรวจอรัญประเทศจะรู้จักได้ไงคนนี้เป็นใครเอางี้คุมอปรอยู่ใช่ไหม ให้อปร ใช่ไหม
คุณทำตัวเป็นคนมีอาชีพสินะทำตัวเป็นพลเมืองดีสิ มีตำรวจถามบ่อยๆวันนี้ถามประมาณ10 ครั้งแล้วมั้งว่าไม่คิดจะไปมอบตัวเหรอ ไปมอบตัวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขางานหนักอยู่แล้ว คุณไม่ได้เป็นฆาตกรมืออาชีพ คุณไม่ใช่เป็นฆาตกรโดยสันดาน คุณอยู่คุณทำมาหากินเงี้ยคุณจะไปฆ่าใครอีก คุณทำผิดมาแล้วคุณสำนึกแล้ว คุณจะไปโกรธใครอีกคุณไม่ต้องไปโกรธใครอีกสิ แค่นี้คุณอยู่ไปเถอะ นะ เขาจะจับคุณไปทำอะไรคุณไม่ได้คิดไปจะฆ่าใครแล้ว ใช่ไหม พี่ฆ่าเสร็จพี่จะต้องไปฆ่าคนนู้นฆ่าคนนั้นพี่ไม่ได้มีความคิดตรงนี้ถามตำรวจจะจับพี่ไปทำไม พี่ออกมาพี่ก็ตั้งคิดแต่จะทำมาหากินจะไม่เบียดเบียนชาวบ้าน จะตั้งตัวให้ เป็นหลักเป็นฐานพออยู่พอกินไม่ให้รวยล้นฟ้าไม่ให้จนติดดินไม่ให้สังคมเดือดร้อน
แล้วเราคิดจะรับโทษในสิ่งที่เรากระทำไหม
มันรับโทษอยู่แล้วคุณทำปฏิบัติตัวตรงนี้คุณรับโทษแล้ว
รับโทษยังไง
คุณไม่ไปทำบัตรคุณไม่ไปใช่ประชาชนแล้วใช่ไหมคุณเป็นต่างด้าวแล้วใช่ไหม รับโทษยัง คุณไม่มีสิทธิ์ในโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมคุณเจ็บป่วยคุณรักษาได้ไหม คุณรับโทษคุณติดคุกคุณยังรักษาฟรีนะ พี่ยังไม่ทำบัตรเลยเจ็บป่วยไม่ต้องไปรักษานั่งสมาธิเอา หายก็หายไม่หายก็ล้มไป ตามเวรตามกรรมไป แค่นั้นแหละ
แล้วในส่วนผู้หญิงที่มาช่วยเราลงมือฆ่าเนี่ยเขาเป็นใคร
พี่หลอกเขามา
หลอกมาว่ายังไง
บอกว่าไปเป็นเพื่อนหน่อยเพราะว่าวันนั้นพี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปดึกๆพี่กลัวว่าบางทีง่วงนอนหรือว่าพลาดพลั้งอะไรไป
ครับ
เดี๋ยวขับรถกลับไม่ได้ ตรงนี้ก็เหมือนกันเอ๊ะพี่ตั้งใจจะไปฆ่าเขาไหม พี่หลอกเจตนาอย่างพี่หลอกคนนี้ไปเพื่อให้ขับรถพาพี่กลับบ้านเผื่อมีอะไรพลาดพลั้ง
แล้วพอเสร็จแล้วแยกย้ายกัน คือเขาเห็นบอกว่า จับแม่เผาด้วยนั่นคือเขาทำกับเราด้วย
เขา ทำกับเรา
คือร่วมกันฆ่ากับเราด้วยไหม
อ๋ออันนี้ผู้เสียหายบอกใช่ไหม ถามว่าจริงไหม เขาเนี่ยเป็นเด็กอายุประมาณ16 17 18แล้วพี่เป็นหมอ โดยตัวนิสัยแล้วเวลาพี่พูดอะไรเขาก็จะเชื่อฟังทำตามไม่ต่อล้อต่อเถียงนะ เขาจะเดินตามพี่ขึ้นไปขึ้นไป จนถึงบันไดจนกระทั่งถึงตะลุมบอลเปิดไฟออกมาตาสว่างที่มองไม่เห็นเนี่ย แล้ว ครั้งสุดท้ายเนี่ยพี่หันหลังกลับมาเขาจะอยู่ข้างหลังพี่ตลอด คนที่ไปกับพี่อ่ะ เขาจะเดินตามหลังตลอด นี่ถามพี่ว่าเขาได้ทำอะไรไหมพี่บอกว่าเขาอยู่หลังพี่ ครั้งสุดท้ายเลยเนี่ยพี่หันมา แล้วพี่เห็นเขา จับอยู่กับคนตายผู้หญิง เขาบอกตอนขี่รถออกมาเนี่ยเขาบอกว่า พี่ สองคนนั้นน่ะเขาลุมพี่ แล้วพี่ล้มลงหนูนึกว่าพี่จะไม่รอดแล้ว พี่ก็ลำดับเหตุการณ์ว่าเอ๊ะตอนนั้นเราไม่รู้สึกตัวเลยเนาะมันมืดไปหมด แล้วเรารอดมาได้ยังไงก็จำได้ว่ามีสติอยู่ครั้งหนึ่งแล้วจำได้ว่าเรามีมีดมา เราก็ชักมีดออกมาแล้วเราก็ดึงมีดขึ้นไปอย่างนี้ พวกเขาก็เลยปล่อยแขนหมด พอเขาปล่อยแขนหมดก็เลยหันมาทางนี้ก็เห็นผู้หญิงคนนั้นครั้งแรกว่าเขาทำอะไรอยู่ อย่างอื่นไม่ได้ เห็นเพราะเขาอยู่ข้างหลังแล้วเราก็ต่อสู้อยู่กับคนสองคนข้างหน้า ถามว่าเราจะรู้เรื่องข้างหลังไหมตอบว่าไม่ได้เลย พอเราเข้าไปแล้วไฟสว่างวูบขึ้นมาบอกได้เลยว่าไม่เห็นนะ
แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
เป็น พี่เปิดร้านอินเทอร์เน็ต แล้วเขามาช่วยงาน
ตอนนั้นน่ะ เป็นลูกจ้างในร้าน
เป็นลูกจ้างในร้าน
หมดยัง
เลยว่าความผิดพลาดของพี่เนี่ยพี่วิเคราะห์ดูแล้วว่า เพราะพี่อยู่ตัวคนเดียวไม่มีที่ปรึกษา น้องๆมีเพื่อนมีพ่อมีแม่นะ อย่าทิ้งกันนะ ขอร้องเลย ความผิดพลาดที่พี่เกิดมาเนี่ยพี่วิเคราะห์ดูแล้ว ตัวคนเดียวคิดอยู่คนเดียวเป็นปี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 ความคิดมันจมลงไปหาทางออกอะไรไม่ได้นะ สุดท้ายทำอะไรลงไปไม่รู้ตัวหรอกลืมตาขึ้นมาก็พลาดไปแล้วนะ
ถึงตอนนี้มีอะไรอยากจะ ฝากพูดกับ คนที่เราทำผิด
คนไหน
ฝ่ายผู้เสียหาย
ก็พยายามคุยกับเขาตลอดขอให้เขาอภัยอโหสิกรรมนะ สิ่งที่เขาอโหสิกรรมเราไม่ได้ปรารถนาว่าเราจะพ้นผิด แต่ปรารถนาว่าเขา จะมีชีวิตที่มีความสุขตลอดไป ไม่อยู่กับความทุกข์ความผิดหวัง